เอาแวะนี่ก่อนเนาะ แวะอุดหนุนแม่อ่อนก่อนสวัสดีครับแม่อ่อนครับ
อันนี้ไปให้ไม่เอา
ขอบคุณครับสำหรับของฝากจะข้านตะวะ แต่วันนี้จะมาอุดหนุนเมง อีแม่ต้องขายตามราคาแม่ขายนะ
เจ้า
ห้ามลด บอกก่อน
<laughs>
ห้ามลดนะเพื่อขามราคาแม่เนอะ
เจ้า
เนอะ เนอะ
เจ้า
กำกี่บาท
<laughs> กำอันนี้กำ ยี่สิบบาท
เออนั่นนะ เอา อ๋อซาวได้ก็ว่า
ยี่สิบไม่ได้เอาซาว
ครับ ขอขอซิปกำแม่
สิบกำเนาะเดี๋ยว
ครับซิปกำ
เดี๋ยวยายไปเอาถุงก่อน
ครับผม อันนี้แมวของไผ่ ชื่อแมวอย่างครับแม่
เซเว่น
เซเว่น
เพราะว่ามันมันน้อยๆมันยองไอ้นั่นรถกันเนี่ยก็มานะ
อ๋อ เซเว่นสันก้งอ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อเซเว่น เซเว่นถ้าจวนไปอยู่ประภัยบ่ไปแล้วก็ โอ้ลิง ขอบคุณไอพิษนักๆเนอะ ขอบคุณไอ้หลังตัวมีไหนละ
เซเว่น
อ๋อ อ๋อลูกค้านี่คือ หวาน
น้ำหวานเนาะ
น้ำหวานแป้ง
วันนี้บะหมี่ขิงเนาะ <laughs>
ครับบะหมี่จะปีปัญหาครับแม่นั้นหวานนี่แปลงจังอย่างนี้
น้ำอ้อยน้ำตาลเนาะ
โอ้ เนาะผมหายากแล้วเนอะ น้ำหวานใส่เมงนี่นะเจ้ามู เอา นี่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 น้ำเมงน้ำหวานจากบ้านเมลายในของยายออนนี่หายากนะเนอะของหายากนะแม่เนาะ เพราะตั้งลุ่มอะเคยมีไหแปลงแล้วเนาะ
<laughs> แป้งบางครั้งมันก็มันล้ำเหมือนกันนะมันคนละรสเจ้า
ครับ ครับ
น้ำหวานนี่นะ
แล้วน้ำหวานนี่ขายแยกตั้งห้างก็แม่
มาขายเจ้าเอาแถมให้
เอาแถมเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
ผมมักเว้งหวานเพราะกินตั้งแต่อุ้ยละ อุ้ยนะกะ
อุ้ย
อุ้ยนะกะเอาเม่งหวานมือจอบของผมอ่ะ
เลยติดใจเนาะ
ผมรักกินอ่ะ ผมรักกินทุกวันเลยนะ
เดี๋ยวว่าลักกินขี้เมียงบ่เอ๊ะ
มีมีฮั่นช่วงหนึ่ง กำหนึ่งผมกินมดภายในหนึ่งวันอ่ะ
โอ้ นอนไปรับว่ะฮะ
<laughs> ลำมัน
นอนบัลลับอะกะ
นอนมันรับได้ครับแม่
แต่กะ
ผมหันเม่งนะผมจะก็เติงหาอุ้ยขนาดละ
<laughs>
อุ้ยเปิ้นก็ฮู้ว่าผมกินนะเปิ้นบ่เด้อเลย
คนเฒ่าบนกระสอบกินเมียงหมอยันนี่
ครับอย่างเงี้ยนะ นะผมหันเม่งแล้วก็เติงหาอุ้ยขนาด ขอบคุณนี่แม่ครับ
เจ้า
ขอบคุณยายอ่อนนักๆแล้วก็
<laughs>
เฮือแถมน้ำหวาน เอาละครับกันนี่ผมสองปันจะกินเม่งหวานแล้วนะใครอยากกินก็มาจิ้มได้เลยเนอะ เขาฝากไว้นี่ก่อนบอก
เจ้าได้กะ
แล้วเดี๋ยวจะไปยาย บ้านยายแก้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาถุงน้อยมาใส่ที่หำกำ
ครับแม่ผมฝากไว้นี่ก่อนเนอะ
เจ้าเจ้าได้กะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่อ่อนครับวันนี้แล้วใจแล้วครับอ่าครับผม
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาละแล้วใจละ
เจ้า
เอ๊ะก็คือลูกประงนน้ำหน้าก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> แล้วปกติสัญญาณเน็ตจะมีไขว่ทุกหมู่บ้านเลยก็ไม่ลง
มีมีในหมู่บ้านแต่บางจุดสัญญาณบ่ถึงเจ้า
มาถึงยังจุดที่ไหนพ่องอะครับ
เจ้า ฝั่งมโนเจ้า
ฝั่งไหนแต่แถวนี้มีเนาะ
แต่แถวนี้เต็มหมดเลยเจ้า
เต็มหมดเลย
เจ้า
สัญญาณ อ๋อ
แต่เขาต้องต่อ ไวไฟ เนาะเจ้าแต่ว่าโซนของโซนของวัดของป่ามะโอนี่เต็มเต็มหมดเลยทุกเครือข่ายเจ้า
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
ชอบใจ ตีมี
<laughs>
ห้าจี
เออมีห้าจีเจ้า
อืม ทีนี้เลยมาเตลพอบรรยากาศ ของบ้านแม่ลายให้พ่อกันแบบ
เจ้า
คือมันแบบจัดจ้าไปเลยเนาะ ดอกจัดงามครับ อันนี้แม่หลวงเปิ้นต้องช่วยกันปลูกเนาะแม่หลวงเนาะ
เจ้าแต่หน้าเปิ้นก็ปลูกหน้าบ้านไผ่หน้าบ้านมันนะเจ้า
ครับ
ช่วยกันดูแลเจ้า
นี่นะ เนาะ อืม อ๋อเขาจะขึ้นสายนี่
เจ้าเขาเรียกขึ้นสายวัดนี่เจ้าไปบ้านแม่แก้วเจ้า
ครับ เขาได้ออกกำลังกายมาแล้วเนาะครับไปบ้านแม่แก้วรอบหนึ่ง
เจ้า เจ้าเอาไปบนบันไดเจ้า <laughs> ยายน้อยยายน้อย
แม่อยู่นี่ ยายน้อยไง
เจ้า
สวัสดีครับยาย
<laughs>
ตากผ้ากะ
ไปไปบ้านแม่แก้ว
ครับ
เจ้า <laughs> ไป
ได้ออกกำลังกายแล้ว
รับสบายดีเนาะ <laughs> แม่แก้ว
อ๋อไม่รู้
แม่แก้ว
นี่ แม่อ่อนแก้วเดชอุดม
เจ้า ไปตังใดเจ้า
สวัสดีครับแม่
ฮั่นแม่อหย่างฮั่นเจ้าโอ้แม่สาร
อ๋อ
อ๋อเจ้า เจ้าแล้วแต่ว่ายังเก็บว่าใครหันนึ่งเหมี้ยงอ่ะเจ้า
โอ้แต่ว่าไม่ได้ไปอะไร
ครับ
ก็ไปหาจะมาเอาเมียงอ่ะติบ้านเนี่ยกาบ้าน
โอ
ดูเจ็ดกว่า
้
จะมาเอาเมียงเอาเมียงว่าทำไม่ได้กับบ่มาเอาเจ้าเต๋อ
อืม เจ้า
ถ้าป๊บได้ไปสักคำแม่
เจ้า
อันนี้แม่แม่แก้ว
อันนี้แม่อ่อน
เจ้า
อุ้ยแก้วหรือว่าแม่อ่อนแก้ว
แก้ว แม่อ่อนแก้วเจ้า
แม่แม่กะบอกอุ้ยแล้วบอกอุ้ยเดี๋ยวลูก
แม่เนาะ บอกอุ้ยเด้อนะ <laughs> โอ้ยแม่อายุสามแปดเป็นก็
เออ
<laughs> สวัสดีครับแม่อ่อนแก้วครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
โอ้วันนี้ลูกหลานขอมาหยาดมาเอี่ยวเนอะ
เจ้า
อ๋อปกติแม่แม่แม่ออนแก้วจะไป
อ๋อนั่งนั่งนั่ง
เออแม่โอ้แม่แม่ออนแก้วจะไปเก็บเมงเนาะ
นั่งนั่งเก้าอี้นี่บอก เจ้ากำลังจะไปวันนี้
ไปวันนี้
เออแต่ว่าบ่ได้ไปถ้าเปิ่นมาเอาเมี่ยงบ่ได้ก็บ่มาสักเตือละ
อ๋อ
ก็ตอนบ่ายก็เปิ่นมาเอาอะ
เพิ่นมาเอา
ก็เลยบ่ได้ไปนั่งสานอะไรอย่างเนี้ยกะ
ครับ
ฝนก็ตกด้วยใหญ่อีก
และกำลังนั่งสานอย่างครับ
สานยังสานเป็นฝีมือไปชนะ
แล้วเอาไปส่งไหน
ไปช่วงไหนอ่ะ
ใจคนเดียว
สานเอออันนี้ยังบ่ได้ชงเตื้อมันบ่งามเตื้อ
อ๋อ อ๋อบางงานเตอร์เหรอ
เออบ่งามเตื้อ
ยังบางงานตัวไม่หลง
บ่งามเตื้อบ่จะใส่ไม้กะแลงก้นนี่แหมอ๋อ
อ๋อ
โอ้บ่เตื้อนี่นางเนี่ย
อันนี้ยังมาเตือบ่
ทดลองเออบ่เตื้อฝึกบ่ได้
โหแล้วแล้วแม่
กูเตื้อเนี่ยสานนี่อี แล้วนั่นมันเป็นตอก แล้วเดี๋ยวนี้จะเอายางมาใส่เตื้อเขาเจ็ดอย่างได้พ่องอันนั้นมันพวก
อันนี้ใส่ไข่
นี่เขาไว้ใส่บกขมต้มใส่ไข่ก็ได้
ใส่ เอาไปส่งไหนครับ
ไปส่งไหนอะไว้อย่างเงี้ยใจอย่างเงี้ยเออใครใครก็ได้ก็ขอไปเถอะเอาไปเถอะ
ไว้อี อ๋อ อ๋อใครก็ได้ก็ขอไปเตอร์ครับ
ถ้าก็ได้ก็ได้ก็เอาไปจะปั่น
อ๋อ แล้วแต่ว่าตอนนี้แม่ออนแก้วก็จะ
เจ้า
เจ้า
สารนี่เอาไว้ใส่ของ
สารเนี่ย อันนี้มันโอ้นะเหมือนยางนี่อ่ะก็เป็นม้วนเป็นม้วนฮะตั้งหลัง
เจ้า
ถ้าเป็นขายราคาเท่าไหร่ฮะแม่หลวงฮะ
โอ้ บ่ได้
เท่าใดยาย
บ่ฮู้เนอเอ้ โอ้
ห้าร้อย
เส้นนี้มันแปลง ไก่เนี่ยยังว่าเดินน้ำเพราะว่าอยู่บ่ได้ก็อยากไปจนะ
ห้าร้อย
เจ้า
เย่ไปเจเน่เนาะ
ไปเพียวห้าร้อยบ่บ่
เจ้า
โอ้
เพียวบ่เพียวบ่เพียว
มาถึงมาถึงเจ้า
บ่หัวเนาะ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบได้ก็ยายถ้าแต่งงามๆแล้วยายร้อยห้าสิบนี่อยู่ได้ก็เจ้า
โอ้บ่เพียวโอ้ย ฮะ ไหน บ่เอ้
เจ้า
โอ้ ไหวก็หายากนะ เอาสารหนูที่มันไหลตรงแต่งตรงแต่งต้องใจใจกิบเต้ากว่าจะเป็นแกนนี้นะแต่ว่าเป็นพระกตอนมันนะ
อืม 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 อืม
แต่คืนนี้ยังไปเขียนนี่แหม
แต่ถ้ายายเก่งนะเดี๋ยวมันก็แป๊บเดียวอ่ะกับยาย อันนี้มัน มันลองอยู่ลูกมันเป็นอัน เป็นยางมันเลยมื่นไปหน่อยถ้าเป็นตองนี่ยายก็ ไม่ได้ใช้เวลานักขนาดนี้อันนี้มันกำลังเปลี่ยนเป็นยาง
ถ้าจะเอา มองอีอีก จะเอาใหญ่หรือนี่กันน้อยหมูนี่ อันนี้มันมีอย่างอีนะเนี่ย
บ่ฮู้
เจ้า
ลวงยาวมันยังมีสิบเส้น
เพิ่นเอาใส่หยังฮะ
ลวงสั้นมันยังมีกี่เส้นเจ็ดเส้น
อืม
มันจะล่ำเหลือกันไปสามอันถ้าว่าจะเอาอย่างม้วนๆก็
มันมุนก็ได้
ด้านด้านด้านละด้านละเจ็ดละเจ็ดก็กว้างหำหน่อยอันนี้มัน
อืม
มันจะต้องมีหกมุมอะก้นน่ะ
เจ้า เจ้า
อันนี้ก็หกมุมเหมือนกันแต่มันยาว
มุมมันบะแต้เนาะ
เออมันมันแบบแต่นี่อยากทดลองเล่นเล่นมาได้
แล้วยายมีเมี่ยงขายก็
นี่ค่ะ
อืมเมี่ยงส้มเมี่ยงฝาด
ตะกี้บ้านแม่ แม่อมชมอมฟันนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นอีกอันตะกี้นี่เป็นเมี่ยงส้มเลยนี่เป็นอมส้ม
ครับ
อันนั้นเป็นเมี่ยงเก่าคุณเก็บมาไว้
อมฝาด เจ้ามันจะ
อ๋อ
ไม่หมื่น
มีเมี่ยงหลายแบบอันนี้แบบอมส้มอม
ครับ อ๋อ
เจ้า
ฝาด
อมส้ม
อันนี้มันอมชมอมฟัด
ครับ
เจ้า
แล้วปกติแม่ออนแก้วเนี่ยไปเก็บเมี่ยงมาแล้วก็มานึ่ง
นึ่งคนเดียว
นึ่งแล้วไปหมัก
นึ่งแล้วก็ออกมาหัดหัดแล้วก็ตุบมัก
อ๋อ
นี่
ต้องทุบเลย
ต้อง ถ้ามันใบมันแข็งๆนะก็ตุบ
ถ้าถ้าใบมันสีแข็งๆนิดนึงเหมือนเมี่ยงอย่างเนี้ย
ตุบตั้งกลางตั้งหัวอย่างหน่อยมันจะได้
อ๋อ
เอามันก็จะมีค้อนของตุ๊บเมี่ยงอะเจ้า
ถ้ามักแล้วมันมืนมัน ฮัลโหลเนาะเขียงฮัลโหล
นั่นนั่นผักค้อนส้มเมี่ยงเหรอ
มุยมุย
เจ้าขออนุญาตนะเจ้า
เอาเลยเลยแม่หลวงรบกวนแม่หลวงกำ
มุยมีปุ่น มุยตีตี
แม่หลวงจะหู้ดี
ย้ายข้อค้อนที่มนมูลน่ะมีไหน
เออไปค่อนม้วนๆอย่างอันนั้นกะ
มันจะมีค้อนตุ๊บเมี่ยงอะ
ค้อนตุบเมี่ยงอันนี้บ่ใจ
มีนะแม่น นี่บ่ใช่บ่ใช่
จากคอกเนี่ยไม่ต่ำน้ำพริกก็ไม่ใช่
อ๋อบ่ใช่บ่ใช่ค้อนตุ้มเมี่ยง
ปุ่นละปุ่นนี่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 
เอาละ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 
ต้องสั่นมุยนี่กะนี่
เออมันมันจะมีค้อนตุ้มเมี่ยง
อ๋อ
เออเออ
อย่างอ่ะที่มันมนมีก่อน
ที่มนมนบ่มี
เออของแม่หลวงมีนะ
มันมีให้แปลงฮื้อ
อ๋อของไม่หลวงมี
มันมีฮื้อมันหน้าฮื้อไอ้ทาน
แม่น
ครับ
แปลงฮื้อ
เจ้าเดี๋ยวขอไอ้เปิ้นแปลงไว้เพื่อเผื่อว่าอนุรักษ์เหรอ
แล้วอันนี้ อันนี้ลูก อันนี้มุย
นี่เราก็ใจได้แต่ว่าปกติอย่างอย่างเมี่ยงนี่เปิ้นจะมีมีค้อนของเปิ้น
มุยแล้วก็เอา ต้องปกอย่างนี้
อ๋อเป็นค้อนไม้
อันนี้ต้อง
ค้อนไม้
ไม้โดยเฉพาะ
เจ้า
อันนี้นะถ้าแบบปกนี่นะบ่ได้
จ้ะ
ว่าขี้เมียงจะออกกินเมียงท่านไหนเหมาะ
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีค้อนค้อน
มันจะเศร้ากลือไว้
ครับ
ค้อนตุ้มเมี่ยงโดยเฉพาะ
แล้วนี่มันต้องห่อพยาง
อ๋อ
บ่รู้ว่าบ้านป้ออ้ายมี
แหมกำ บุบ
ครับ
ก่อนเป็นไม้
อืม
น้องน้องน้องผู้ช่วยลองถามค้อนตุ้มเมี่ยงบ้านป้ออ้ายมีก่อนคนไข้หนู แม่นมันจะมนๆนะเจ้า
เนี่ย เขียงนี่นะไม่ใช่เขียงไม่ได้เดี๋ยวเอาพยางบุบปกเห็นนะ
อ๋อต้องพยังบุ๊บ
พยาง ต้องพยางพยางปันปะปันเนี่ย
แล้วก็ถึงเอาเมียงมาบุ๊บนี่เนาะ
ตุ๊บตุ๊บ ถึงเอาวางเอาวาง
เดี๋ยวนี้
ต้องเอาวางติดแน่นๆ
พัฒนา
ครับ
แม่แม่ถ้าไหไหนึ่งเมี่ยงเนี่ยมันจ้าต้องใช้
นั่นแหละ
ครับ
คนสองคน
อืมมันหนักเนาะ
หามแม่หามเพราะมันจะมีตะปุง
ก็อันนี้นะ
เจ้า
อันนี้มันพัฒนามาเป็นอย่างอี้ละเจ้าแต่ก่อนมันเป็นตะปุง
อ๋อ อ๋อ
แต่ก่อนมันแปลงดอกปุ้งแล้วปีหนึ่งเขาจะได้มาซ่อมแซมแหมเพราะว่าปวกกินตั้งในมันแล้วนี่มันแบบมีปวกมันกินละ
แม่ตะปุง ยายมีไหเมี่ยงอยู่ก่อน
ไห้อะ
ไหเปิ้นจะให้บ่ได้
ไอ้ทาได้ไปแปลงกล่องผู้ใจแล้ว
เออกล่องบูชาเอาไหเมี่ยงไปเป็นกล่องบูชาละ
มันนะลูกลูกมันเอาไปอย่าเขาไปเก็บเมี่ยงเนาะไปพ่อหากล่อง
อ๋อ
อันน่าไห้ในก็มีโอ้วันก่อนนั่น
อันนี้
หมอโจมาถามซื้อ
พ่อเปิ้นตายละ
คือปันก็มาขายสองปันก็มาขายเอาไว้เนี่ยอีเนาะ
แล้วลูกคนล่าก็ตายละ
สรุปมามันมันเป็นช่างฝีมือมันเป็นช่างเครื่องดนตรีอย่างมัน
แล้วเหลือลูกสองคนอยู่อยู่ป่าแดดวังสิงคำ
ครับ
มาบุญนะ มันเอาไหแม่มันไปแม่โทรไปถามหาไอ้ไหแม่หายแซ่บอะผมมามาแพ้อยะ
อ๋อ
เอาไว้แพ้มาเป็นยาไว้นี่เป็นยาไม่ใช่อย่างซี่ยังเอาไปขายหรอ
ครับ
ปิกลงไปหาแหมกำ พอหาไหในก็มีจี้กอกนั่นคือพออะ
อ๋อ
โหก็ได้มาก็มาตีแล้วก็มันเอาไปไหนอะไว้ในบ้านฮะ
เอาไปแปลงกองจ้าอย่าง
ปึ้งเรื่องน่ะ
เอาไหเมี่ยงอีแม่ไป
<laughs>
แล้วลูกศิษย์มันมีนักนะ
แปลงกองจ้าอย่าง
ครับ
ลูกศิษย์มันมาคนใดก็มาตีตึ้ง
ไอ้เปิ้นอยู่วังสิงคำเปิ้นทำซึ้งขาย
อ๋
อืม
เป็น
อ
เครื่องดนตรีมีกะ
สลอโซซึ้งเปิ้นเป็นคน
โค มาเจ้านี่ก็เออเนี่ยนี่อย่างอี
อันเนี้ยอันนี้คือหะนี่ค้อนตุ๊บเมี่ยง้
อันนี้นะโอ แล้วมาโลนสตีน
เวลาเมี่ยงมันใบมันจะแก่นิดนึง
ครับ
จะใจนี่นี่คือเป็นนี่เป็น
อืม
อันนี้เป็นค้อนตุ้มเมี่ยง
แม่
เจ้า
สำหรับตุ้มเมี่ยง
เจ้า ใช่
อืม
บุ๊บหัวมาได้
ถ้าตกใส่หัวไม่ตีนได้เจ็บตาย
<laughs> หัวมาตินบุ๊บขี้เหล้าได้อยู่เนาะ
เจ้าแล้วแต่บางบ้าน
แต่ขี้เหล้าบ้านนี่บ่มี
นี่นี่นี่ใครหันเนาะ
จะอันใหญ่จะน้อย
มันถ้าผัวบ่นี่ก็ตุ๊บหัวผัว
น้องจอน
แม่หูเรื่อง
เขาก็ได้
<laughs> แต่
<laughs> โอ้โหเลย
อันเนี้ยฮะลูกเบาอ่ะ
อ๋อลูกบ่าว
อันนี้มันถ่ายน้ำตกทางหลังบ้านนี่ฮะ
กำจรเทโวซิตี้นี่นะ
นี่เนี่ยตรงเทโวขัดเนี่ยเทโวขัด
อ๋อ ครับ
เนี่ยรักษาศิลปะเครื่องดนตรีพื้นเมืองกันเหรอ
อันนี้แกทำเนาะ
และอาหารพื้นลานนาเนี่ยลาบขายลาบตึงมันนะ
ที่
เจ้า
ที่ไหนคารามไหน
อยู่ป่าแดด
วังสีคำ
วังสีคำ
แล้วก็บ้านอยู่วังสิงห์คำ
ชื่อร้านหยัง
อ๋อละ
เรามีชื่อร้านเตื้อ
ก็น้าบัว
เออเจ้ามันเป็นร้านตูบกาดเนี่ยเจ้า
ร้านร้านมันเป็นอยู่กาดขายกับข้าวน้าบัวขายกับข้าวขายข้าวแล้วบ่
อ๋อตกกาด
เจ้า
มีกับข้าวน้าจิมเขามาเนี่ย
อ่า
อ๋อ
แล้วเงยทานน่ะเยอะแยะทุก
อ๋อ
เจ้าอันนี้ถ้าปกติมันก็จะมีอันแล้วแต่บางบ้าน
วันอ่ะ มาขายกับข้าว
ครับ
บ้านก็ใหญ่บางบ้านก็น้อย
ก็อันนี้ไข่ใหญ่ใหญ่แก่
อ๋อ
น้อยเวลา
ไป
ขนาดใหญ่บ่
เมี่ยงเจ้า
เปิ้นหมกอี้นี่จะ
เต้ากัน
มาเต้ากันเจ้าแต่บางบ้านปกติในที่เออเมี่ยงอ่ะก็จะมีทุกบ้าน
หมกอี้
เวลาเมี่ยงมันเป็นใบนิดนึง
อืมนี่นี่นี่อืม
ครับ
เอาทุบๆให้มันอ่อน
สุมัน
เจ้า
อันนี้หมายความว่าขนาดนี้ขนาดมาตรฐานสำหรับแม่แม่อ่อนแก้วแม่อ่อน
อันนี้ใหญ่ใหญ่ไปนิดนึง
ว่ามาตรฐานใหญ่แก่ไป
อ๋อใหญ่ไปหน่อยเนาะ
ใหญ่ไปหน่อยเจ้า
ต้องเอากึ่งนี่ ต้องเอากึ่งนี่
ถ้าถ้าในที่เออที่เปิ้นเก็บเมี่ยงอ่ะแต่ละบ้านเปิ้นจะมีไว้
เออมันมัน ประมาณนี้ แต่
ไว้
อ๋อ
ก่อนมันมีกับมืออุ้นน้อยบนแปลกนะ
นี่เจ้า เจ้ามันจะมีใหญ่น้อยแล้วแต่ขนาดของ
สมมุติเนาะแม่หลวง
เจ้า
เอาเขียงนี่มันก็
เจ้า
เขียงนี่สมมุติเนาะสาธิตเบื้องต้นมาได้
เจ้า ยายยายอันนั้นไว้ก่อนยายสาธิตเรื่องเมี่ยงนี่ก่อนเจ้า
อ๋อ อ่านี่ก่อนเมี่ยงเนาะ
เจ้า
สมมติสมมติเนาะอันนี้เป็นเขียงที่สำหรับ
ทุก
ตุ๊บเมี่ยง
เจ้ามีก่อน
อ๋อ มีก่อนถ้าบะหมี่ก็เป็นอย่างสาธิตเปล่าๆเนี่ย
มี เอายายยายยาย
แล้วยายเหรอถ้าสมมติเอาใบเมี่ยงเปลี่ยนใบสีเขียวแน่นอน
อ๋อเมี่ยงนึ่งมาแล้วเจ้า
โอ้ก็ยังเรียนนึ่งแล้วกะ
อ๋อติดนึ่งเรียบร้อย
ที่นึ่งมาแล้วอย่างของตะกี้นะเจ้า
ต้องนึ่งแล้ว
ต้องนึ่งเรียบร้อย
นึ่งแล้วอ่ะเออแล้วประเดี๋ยวนี้
เจ้า ยายมันเมี่ยงถูกมันมีก่อน
บะหมี่บะเป็นอย่างนั้นไม่หลวงเนี่ย
เนี่ยเนี่ยในทุนี่กะ
ไหน
เมี่ยงเมี่ยง เมี่ยงที่สุกแล้ว
เจ้าเมี่ยงที่สุกแล้ว
ก็เนี่ยกะ
โอ้คนนี้ละกะ
เนี่ย
คนมักละกะ
อันนี้ไม้ด้ามเนี่ยเอาไว้แปลงหน้าเมี่ยง
อันนี้ดีกว่า
อ๋อนั่นเป็นดามเบียง
นี่ก็มีนี่นี่ก็มีนี่
เจ้า เนี่ยเพิ่นจะแปลงหน้าเมี่ยงอันนี้อันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ถังใหญ่เนาะยายยายมาอธิบายนี้อธิบายให้ไอ้เพิ่นฟังเลย
จะเอาเดี๋ยวเราลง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  เอาติ้วยงยงนั่นออกเลยยงไตอ่ะ
เจ้า อ๋อมันจะมี
ไตเต็ง มันต้องใช้เต็งทับเพื่อมันแน่น
อ๋อ ครับ
น่าแปลงแต่ว่า เป็นอย่างอันนะ
ถ้าเราบ่ใส่ถังใหญ่อะได้ปริมาณน้อย
เตเตเต
อ๋อถ้าบัดได้
ก็ต้อง
มันนะมัน
ใส่ถังนี้ได้ยายมานี่ยายมาอธิบายนี่ยายมาเลยนั่น
มันเก็บคนเดียว มันเก็บคนเดียวแล้วมันถ้าเฮาบ่ได้นักมันเอาไปใส่ไม่จะนึ่ง
เจ้า
มันจะเสีย
ถ้า ถ้าถังใหญ่
ถ้าอย่างอี้ยังค่อยน้อยเฮาได้วันสองวันเฮาก็ทุ
ถ้าถังใหญ่ เวลาเราเราเราได้ปริมาณแบบนั้น
เต็มเมียดไปเลยอ่ะ
เมี่ยงจะแดง ถ้าเป็นถังน้อยเนี่ยมันจะเต็ม
อ๋อ
โอ้ยอีเตของเปิ้นได้
ยายยายมาอธิบายนี่
อัน
ก็เจ้า
เจ้า
นี้ก็ได้อันนี้ก็มีนี่เนี่ย
เจ้านั่นก็ได้
อ่าไหนไหนก็ได้ไหนก็ได้อ่ะ
นี่ก็มีเออขี้ข้านจกมันเป็นน้ำอันนั้นดีกว่า
เจ้าได้ได้
หน้าหน้ามันจะมันมาในกำลังนี่ตะวานี่
อ๋อ
แต่แต่เปิดได้มันก็แม่
เปิดได้เปิดได้เจ้าแล้วเดี๋ยวเขาก่อนนี่ไว้หน่อย
ได้กะได้กับ เปิดแล้วก็แปะง ส่งยางสองจันก่อนนะ อันนี้อันนี้เออจันนี่บ่ได้เอาออกที่ไม่ออกที่
เนาะ
ที่เมียดหน้าฮะ
อ๋อ
เอ๊ะ
อันนี้เป็นถังน้อยนะเจ้า
อันนี้นี่
ถังน้อย
แต่ว่าเจ้าอันนี้เป็นเมี่ยงอมส้มอมฝาด
นี่ อมส้มอมฝาด
อมของฝาก
แล้วตะกี้เป็นเมี่ยงส้มเป็นเมี่ยงเป็นเมี่ยงปี
อ๋อ
อันนี้อันนี้เมียงปีนี้เมียงสดเมียงปีนี้
แล้ว อันนี้เมี่ยงปีนี้
ครับ
เนี่ยเจ้า
เมียง
ถ้าใหม่อยู่
สมมุติว่า
มาเก็บแต่เมื่อเดือน
มันก็จะออกฝาดออนอมส้มอมฝาดอีเนาะค่ะ
เจ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยมันมันเป็นใบนิดนึง
พี่ เดือนมิถุนา
เนี่ยก่อนก่อนที่จะเอามายายเพิ่นจะทุบๆๆให้มันให้มันแบบ
เดือนมิถุนาเนี่ยเนี่ย พฤษภามิถุนาละ
นิ่ม
เนี่ย
อ๋อสุมา
ไม่ได้นิ่มละ
เวลาเขา
ได้ยัง
เจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นใบ
เจ้า
แล้วที่อย่างนี้อย่างอ่อน
เจ้า
ครับ
ถ้าถ้าอย่างอี้เฮาบ่ต้องทุบแล้วนะเจ้า
อย่างอี้อ่อนบ่ต้องทุบแล้ว
ครับมาตูบแล้ว
ถ้าอย่างอี้บ่ทุบแล้วเจ้า
เออมัน
ถ้าถ้าอย่างอี้มันออกมามันเป็นใบนิดนึง
ทุบ อย่างอี้มันต้อง ทุบต่างหาง
เจ้าเฮาเอาต่อยต่อยให้มันมันนิ่ม เหมี่ยงมันก็จะนิ่มไปเลย
อ๋อต้องมีการต้มให้มันนิ่ม
แม่นเจ้า
บาง
ถ้า
อืม
คนเปิ้นก็บ่ทุบ
อันมัน เปิ้นบ่ทุบแล้วใบมันจะแข็งซื่อไปเลย
บ่ทุบแล้วมันฉังหลังไปเลย
อ๋อ
เจ้า ถ้าอย่างอี้มันก็จะเข้ารูปเหมือนว่าเฮาแต่งมันให้เข้ารูปเข้า
กำลังหาเนี่ยแต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นเป็นเป็นคนก็เอาเสื้อเข้าในเตียวอย่างให้
ฮะโยมจะดีอะ
เออให้มันเรียบร้อยด้วยเนาะ
เรียบร้อยแต่งตัวแต่งตัวให้เรียบร้อยอ่ะ
ผมก็ว่า
อันนี้บ่ต้องแต่งละอันนี้มอมอละอ้อๆละเนี่ย
เจ้าถ้าอย่างอี้บ่แต่งแต่งแล้วมันเป็นสาวจี
อาซาจีจิลิตนี่
เจ้า
<laughs> แล้วแต่เขาเก็บอ่ะ
อันนี้เป็นเหมี่ยงอ่อนอีเนาะเจ้า
บัดใดถ้าเขา
ยังเป็นเหมี่ยงอ่อน
ครับ
เก็บเมียงที่ต้นใดที่มันนุ่มๆมันก็เป็นกำเป็นกำเนาะอันใดเป็นใบเขาก็เอาไว้ตีอ่ะ
อ๋อ ถ้าอี้บ่ต้อง ตุบแล้ว
เจ้า
อันนี้ต้องตุบให้หน่อย
ต้องแต่งมันเห็นหน่อยให้มันเข้า
แต่งให้หน่อยต้องแต่งให้หน่อย
เจ้าต้องแต่ง
นี่ที่ตุ๊บเพราะบางอย่างเพราะเขาบัดตัน
เจ้า เพราะว่าเราเก็บเก็บเก็บแบบอี้บัตัน
เขาบัดตันมันมันไปเป็นอะ
อ๋
ที่มัน
โอ้มันแก่
มัน
อมัน
ไปอีก
มันมันเจ้ามันเลย
แก่ไป
ก็เลย
เลยแบบ
บัดเดี๋ยวนี้มีหั่นก็ยังแก่ก็มียังหนุ่มก็มีหั่นมั้ง
อันนี้เป็นหนุ่มอันนี้อาจจะเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ย
ครับอืม
เห็นไหม
อืมอืม
สาวจี
เจ้าอันนี้เจ้านี่เป็นสาวจี
อันนี้ยังอ้อๆนั่นนี่นะ
ครับ
อันนี้ขึ้นมาหน่อย เกือบจะสาวละ
อันนี้สาวละ
อ
เออก็เลยต้องเอามาแต่งตัวให้เรียบร้อย
ื ม ครับเป็นจะอันหวะโอ้สุด
เจ้าปลาเหมี่ยงเปิ้นเจ้าหูเจ้า
อ๋ออันนี้ อันนี้เป็น คือผมบอกใครฮู้เคล็ดลับมาฮู้วันเนี้ย
เจ้า เจ้า อันนี้เป็นประมาณยี่สิบ
อืม ซาว
แม่นสาวเนาะสาวแล้วแต่
ครับ
สาวต้นๆน่ะเนี่ย
ทีเนี้ย
สาวต้นต้นวะ
สาวต้นๆ
เออแต่ต้องแต่งตัวให้
ซาวต้นต้น
อันนี้สิบห้าอยู่
เห็นหน่อย สิแม่อันนี้บ่ต้องแต่งละ
อันยังอันนี้ยังแบบเนี่ยเนี่ย
<laughs> นี่มันต้องแต่งพร้อมละ
พร้อมละ
อันนี้พร้อม
พร้อมขาย
เจ้า
อ่า
บางคนเปิ้นก็ชอบอย่างอี้
อื
ครับ
ม
บางคนที่คนแก่ๆหน่อยเปิ้นก็ชอบอย่างอี้
อันนี้ เจ้า ถ้าบางคนเปิ้นก็บ่ชอบอย่างเอี้ย
แต่รสชาติเดียวกันมันก็จะ
รสชาติเดียวกันแต่ว่าอันนี้บางบางทีคนเฒ่าเปิ้นชอบอี้
เรียก อันนี้มาตะวันเนี่ย
ถ้าคนมาให้บ่ให้มันดีเปิ้นก็ชอบอี้มันมันมันมาแหมหน่อย
อ๋อมัน
อันนี้มันหนุ่มลำใบ
เคี่ยวมันได้เคี้ยวผมหน่อย
อันนี้มัน
เออแม่น
เอง
คนเฒ่า
เจ้า
มัน
คนที่เปิ้นเคี้ยวบ่ดีนั่นแหละเปิ้นจะ
เจ้า
แต่ชอบอ่อนหน่อย
อมอย่างอี้
เจ้า
อมเมงแล้วก็สูบบุหรี่ฮิโยด้วยเนาะ
<laughs> เจ้า
เออโอ้ได้สมัยเดียวนะบ่มี
บ่
ไม่
บาง
เจ้า
มีแล้วเนาะ
หลงเคยสูบบุหรี่ฮิโยก่อ
คนก็บางคนบ่ชูบุหรี่นะ
บะสูบเจ้า
เจ้า
แต่กินเม่ง
มักเหมี่ยงนะ
แต่มักเหมี่ยง
เคยก่อ
เคยกินอยู่
เจ้า
เคยกิน
เจ้า
แล้วอันนี้ก็บ่กินบุหรี่นะแต่เหมี่ยงนี่ต้องอมเพราะว่า
เจ้า
อืม
เมื่อวันเนี่ยใครรับ
อืม
เหมี่ยงนี่มันมีสารคาเฟ
อม
มันเป็น
อีน
ครับ
ชาอยู่อะ
เออ
เจ้าแม่นเจ้า
กินแล้ว
เป็นเนี่ยเพราะอันอย่างถึงถึง
เอาละ แล้วก็อันนี้มีหันไม้ตูบแล้วเนาะ
เจ้า
มีการมักเมงเรียบร้อยมีนั่นหม้อนึ่งนึ่ง
แล้วมักอันนี้นะ
เจ้า
ปลาไม่หลงปลาไปพอหม้อนึ่งกันมา
สมัยนี้
เจ้า
ให้เราเปิดในพอมันจะสีแดงปลึงเลยน้ำมันนะ
เอา อัน
น้ำมันแดงนะ
ต้องเปลี่ยนถ้าเราจะนึ่งวัตถุเขา
เดี๋ยวพี่
เมื่อก่อนเป็น
ต้องเปลี่ยน
แต่ก็
ไหแบบไม้เนาะ
เจ้าแต่ก่อนเป็นไหแบบไม้
เป็นเตาปุงเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นเตาปุง
เป็นหม้อขางอย่างนี้นะ
มี
ครับ
เป็น
มะขาม
อ๋อ
หม้อขางแล้วก็เอาเป็นเป็นแปลงคุบอีกนะ
เจ้า แม่นก็จะมี
อ๋อ
คุบเขาควบ
คุก
อ๋อ
แล้ว
เจ้า
เคยหันอยู่
มันแปลงบองไหเออนั่นน่ะ
เจ้าแล้วแล้ว
แล้วเอาไหนะเขาตั้ง
เวลา ระระยะเวลาผ่านมา มันต้องต้องใช้ต้องใช้เวลานะ
อันนี้น้ำมันแตงละ
ครับ
นี่นะน้ำเก่าละ
มันต้องหามหาม
ถ้าเขาจะนึ่งเขาต้อง
ไหเหมี่ยง
อ๋อ
คอขว้างเขาเอาน้ำใหม่
ทีละสองคน
ครับ
ใส่เนี่ย
แล้วจากนั้นมาก็พัฒนามาใจไหซึ้ง
มันจะหายซึ้ง
อันนี้เวลานึ่งนึ่งคนเดียวมันนึ่งได้
อ๋อสบายยกได้เลย
น้ำนี่แบบนี้แล้วนะ
ยกได้เลยเจ้า
เนาะ
เนี่ย
อ๋อ
ยกคนเดียว
อาเจ้าอันนี้เป็นน้ำที่เขานึ่ง
น้ำขี้เก่า
ครับ
ที่เปิ้นจะเอาไปแปลงน้ำเหมี่ยงอย่างใดยาย
ถ้าเขา เออเนี่ย อันเนี้ย
ที่ แม่นเจ้า
อันเนี้ยเออบางคนมันก็บีบมันบัดตันกินนะบีบมันมันหนักละ
เจ้า เจ้า
อ๋อ
ต้องเก็บเมียงนักๆก่อนก่อนก่อนบีบจนทะเลแล้วอย่างอีเปิ่นเอาไป
เจ้า เป็น
ต้มต้มเป็นน้ำเมียง
ไปต้มไปกันเป็นน้ำเมี่ยงแหมที่ยำ
ต้องเอาใบตอง
เอามาเป็นน้ำเมี่ยง
น้ำเมี่ยงเจ้า
ใส่หม้อสาวต้ม
ที่ยำน้ำเมี่ยง
อ๋
นั่น
เจ้า
อ
อย่าไปเคี่ยวน้ำ
สารตั้งต้นของน้ำเมี่ยง
เจ้าน้ำเมี่ยงแม่นเจ้า
ก็คือน้ำนี้
เจ้า
แล้วเขาก็เนี่ยพอทอขว้างอย่าง
อืม อ๋อ
ไม่เนี่ยมันมีไผเนี่ยมีเวลาเฝ้า
เจ้า
แล้วประเดี๋ยวบ่ใครมีคน
มีบ้านปอก
บ้านปอกมีกะมันเปิ้น
มันป๊อกมีอยู่
ที่เปิ้นยำที่เปิ้นยำ
คนเฒ่าเปิ้นไปเนี่ยยั
น้ำเมี่ยง
น้ำเมี่ยงเจ้า
งไม่พินเขาอะ
อ๋อ
เปิ้นยำน้ำเมี่ยง
เป็นยังน้ำเมียงแล้วมันจะเอี้ยนี่ไปใส่นะ
เปิ้นเคี่ยวเอาเหมือนน้ำปูก็ใหญ่
เคี่ยวน้ำปูนั่นเนาะ
นะเนี่ยแล้วเหลือน้อยเดียว
เอา อ๋อ
ตั้งมาฮะนะมาหมอหมออีนะยังไม่ได้ตี
เหลือน้อยเดียว
หรือว่าปล่อยละมันเลย
จ่อยอ่ะ จ่อไปอ่ะแล้วก็เคาะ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 หิมลงเนี่ยถ้ามันมันมาลงเขาก็เคาะเคาะเคาะหิมลงเหียกะเมื่อคนเฒ่าเมียไปเนี่ย
ให้ไปลงกลับมานะก็ได้ เดี๋ยวผมกำให้ก็ได้อะอ๋อแล้วก็อันนี้สารตั้งต้นของใบเมี่ยงเนาะ
เจ้าเนี่ยน้ำมีเมียงร้อยเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นะอ๋ออันนี้ถังนึ่งนี่เนาะ
เออ
นี่กะเปิ้นห้องว่าสมา
เนี่ย ถ้าต้องใช้น้ำเพ่ก่อนนะ
สองน้ำเพ่ก่อน
เพ่ก่อนนะ
ต้องให้เต็ม
ต้องใช้พวกอี้ก่อนนะ
ครับ
เขาจะต้องได้อมอยู่หันเนาะ
ครับ
เมี่ยงเขาเป็นใบน้อยมันจะมันจะนิ่มมันจะอ่อนถ้าเรานึ่งชุกบวยมันปดบวยมันจะแข็งเลี้ยวมันจะคือมันอย่างแรก
มัน อ๋อ
มันบ่สุก
เมี่ยงมันชุกบวย
เจ้า
ไอ้ไข่เล็ก
แล้วนึ่งเบิร์นก่อน
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงนี่เรียบร้อยเลย
นี่หัวนี่เปิดน้ำมันนึ่งไม่ล่าขุน
รัวนี่
ประมาณสองชั่วโมง
อ่อม
นุ่งนุ่งเมี่ยงนี่ต้องเอาให้มันสุก
ให้มันอ่อนๆชุกแล้วเขาอ่อม
สุกๆเลย
แหม
ๆแม่นถ้าอันเมี่ยงมันจะแดงค่ะ
ชุกแล้วลงนะเด้งปันลึงไปยังไงไป
อ๋อ
เจ้าเจ้ามันต้องต้องนึ่ง
นึ่งด่วนมาได้
อ๋อ
ต้องใช้เวลา
แล้วขม
แล้วก็
แล้วมีรสขมด้วย
ถ้าสุกเสร็จแล้วออกจากยี่ใดแม่สมมติออกจากนี่หม้อนี่ไปแม่
เอาไฟแห้ง
เออเนี่ยก็เป็นเลย
ไม่ยี่ใดต่อ
ใกล้มันสุกแล้ว
ก็นี่แหละจะให้ซึ้งนะกะ
เอามา เอามาใส่แห่ซึ้งเพื่อมันจะฮื้อ
เออใจจะได้ต้องเอาไหซึ้งแล้วก็วางเนี่ยใส่เต็มนี่แล้วก็ไหซึ้งเขาเพราะมันปุ่งกันเนอะ
เอาเลี้ยง
ครับ
น้ำต้องผูกก่อนถึงจะ
แล้วเอาไหซึ้ง หนึ่งตั้งตั้งสองจานบ่แปะต้องยกขึ้นเหี่ยก่อนแล้วเดี๋ยวเขาเอาหมูเหลือนั่นเขาสดสดสดตั้งหน้าก็มันยกแปะคนเดียว
อ๋อ ครับ สมมุติถ้ามันสุกแล้วหน่อยแม่เอาแก้วถ้ามันสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วยี่ไรต่อ
ชู ก็ได้เขาก็
อืม
<laughs> บดบอกแปะก็เอาไข่เป้วาง
ปดแล้วเอามาจายไว้กะ
ใส่ถุงมือ
เอามา
จกออกจกออกก็ได้บดลงกันให้กะเขาเนี่ยก็ฮัดคำเนี่ยกะ
จกออกจกออก ครับคัดตามเนี่ยเนาะ
ฮัดฮัดฮัดอย่างเอียงฮัดฮัดฮัดจงฮัดจง
ฮัดฮัดแล้วก็เอาไปใส่
เอาไปใส่นี่
ก็หัน
มักต่ออ๋อ
อันนี่ก็
อุปกรณ์มีบักกี่อย่างเองเนาะสมัยก่อน
บักกี่อย่างอ่ะแต่ก็ต่อ
อืม แต่มันใช้เวลาเนาะ
ได้เก็บข้าวเนาะใจเวลา
กว่าจะได้เม่งกำนี่ต้องไปติโสน
มันแบบมีพญาแล้วมันแบบมีพญาแล้ว
<laughs> ครับมันบะมีให้เย่แล้วเนาะ
เออที่มีนี่กับแม่วันน่ะเก็บบนเนี่ย
อ๋อ
แม่วันเก็บก่อนวะเนี่ย
หันมาเก็บบนเนี่ยนะขึ้นมาเนี่ย
เอา
แม่วัน
เออจะมาแย่งเงินมาแย่ง
ไปอย่างครับ
เอามา
จะเฮ้ย
เนี่ยกันมา
เออจะเฮ้ยบัจใจจะยืนให้แม่อู้ไปได้
จะไม่ยืนแม่อย่างว่า
<laughs> เฮ้ยแม่ห้องเพลงบอกแม่ห้องเพลงได้อย่างห้อง
ได้
ได้เพลงอย่าง
แต่ก่อนน่ะได้เดี๋ยวนี้บอกห้องแล้ว
<laughs> เอาเอาแล้วครบสมบูรณ์แล้วเนาะ
เจ้าแล้วยายวันเก็บเมี่ยงไหนหัน
เจ้า บนนี่ไปทางบนบอกอะ ได้หูกี้เก็บนี่อะ
เอาละ
เอาเก็บวันนี้จ้ะ
เอาขอซื้อเมี่ยงอีแม่แหมห้ากำเหรอ
ได้กะ
ครับ
เอาส้มฝาดเนี่ยเนาะ
ครับ
เนี่ย เอาฝาดเนี่ย
อันเนี้ยนะ
เจ้า
ครับ เนี่ย
ห้ากำ
ห้ากำ กำกี่บาท แม่คิดมาเลย แม่คิดกี่บาท
ไม่ขอกำสิบห้าบาท
ขายกำสิบห้าบาท
อ๋อ
สิบห้าบาท อันนั้น ถ้าจะเอาอ่อนก็ว่าจะเอาอย่างไร
แล้วแต่ แล้วแต่แม่
เอา เอาสูนกัน
เอาสูนกันนะ
สูนกันได้
เอาอ่อน
เอาอ่อนไปนัก
อ๋อ
เอาอ่อนไปนัก
เอาอ่อนสามเนาะ
คนเฒ่า
ครับ
เอาอ่อนสามเนาะ
ถึงถ้าจะไม่ให้คนเฒ่า
อืม อ่อนสาม
แต่นี่จะเป็นส้มฝาดนี่นะแม่
นี่ส้มฝาดเนาะ ครับ
ลูกเมี่ยง
เอาละ วันนี้มาอุดหนุนอีแม่ห้ากำเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวถ้ามันหมดแล้วจะขึ้นมาซื้อแหมเนอะ
เจ้า
อืม แต่ตอนนี้ขออุดหนุนไปห้ากำก่อนเนาะ <laughs>
เนาะ
ครับผม อ่า จะหมดจะจมนะครับ ใผสนใจเมี่ยงมาแอ่วบ้าน
เก็บได้นะเจ้า ซื้อไปสิบห้าจะขายสามสิบเจ้า
<laughs> พูดเล่นนะ ถ้าไปขายตังลุ่มนะแม่ ปั้วเนาะ สามสิบขึ้นปู้นเนาะ อืม
บ่ถึง ไปถึงสักเตื้อ
บ่ถึงมาก
มันก็ยัง ยังแกะๆ แกะๆ กำซาวบาทอะ
บ่ใจ้ วันนี้มาถึงตี้บ้านแม่ลายเลยก็ต้องมาถึงแหล่ง
อันนี้หมอกปอหน่อยนี่นะ
ครับ หมอกปอนะครับ คนตี้มักเปิ้นหันปุ๊บนี่เปิ้นฮู้เลยเนาะ แม่หลวงเนาะ
เจ้า ฮู้เลยเจ้า เมี่ยงอ่อนเมี่ยงแก่เจ้า
ของผมนี่บ่ได้สนใจ ผมแต่เพราะว่าผมกินได้หมด <laughs>
ค่ะ
สมัยเมื่อตั๋วน้อยๆ ผมกินแล้วแม่ จุปติดอะ วันไหนบ่ได้กินนี่บ่ได้เลยเนอะ
เออ คนก็กินกะ
กินก้า เมื่อตั๋วน้อยๆ อยู่ตี้อุ้ยหรอ
อ๋อ มักไป มักบอดอะ
คนเฒ่าเปิ้นมักอะ ผมก็เลยต้องกินอะ
อันนี้หมอกปอ
อุ้ยเปิ้นให้อินดู เปิ้นเลยเดินถึงผม <laughs>
มาตะวานี่
หลวงตา เมี่ยงมันยังมาหมดไววะ
อันนี้กำเดียวเนาะ จะเอาอ่อนสามกำนะ
ค่ะ อ่อนสามก็ได้ค่ะ
ได้สามละ ได้ละจ้ะ อันนี้หมอกปอ
เดี๋ยวถ้าได้ปิ๊กมาแอ่วจะมาอุดหนุนแม่แหมเนอะ วันนี้ผมเอาไปห้ากำก่อนเนาะ
ฮักจังเอ้ย